ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูรถ Toyota Champ นะคะ อันนี้เป็นเครื่องดีเซลช่วงยาวเกียร์ออโต้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ช่างก๊อฟ อ่าพาดูนะคะ อ่า ช่างก๊อฟลองกาง awning ให้ดูหน่อยค่ะ อ่า awning ตัวนี้แข็งแรงมากนะคะ เดี๋ยวช่าง ช่างก๊อฟก็จะหมุน อันนี้คือใช้ระบบ manual นะคะ คือหมุนกางออกมาได้เลย เวลากางก็สะดวกเก็บก็สะดวกค่ะ ผู้หญิงหรือคนมีอายุหน่อยผู้สูงอายุก็ กางเก็บได้ง่ายสบายเลยนะคะ ตัวนี้ อ่ากางเสร็จแล้ว อ่า ช่างก๊อฟพาดูหน่อยว่ามีช่องอะไรตรงไหนบ้างคะ
อ่า อย่างที่เห็นจุดแรกเลย จุดแรกเลยก็คือ อันนี้จะเป็นช่องเก็บของนะครับ เราสามารถ เก็บอะไรได้หลายอย่างเลยตรงนี้
เป็นช่องเก็บของเก็บสัมภาระได้นะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะมีขนาดประมาณ
ใหญ่อยู่นะ
ยี่สิบคูณหกสิบ เซนค่ะ ช่องนี้ อ่า ดูช่องต่อไปเลยค่ะ
ปิดช่องนี้ก่อน ส่วน ตัวนี้ ก็จะเป็น
อืม อันนี้ก็เป็นช่องเก็บของขนาดเล็กนะคะ
ช่องเก็บของขนาดเล็กอีกนิดนึง
เพราะว่าถ้ามีพื้นที่ตรงไหนเหลือ เราก็จะทำช่องเก็บของไว้ให้
ครับ
เอ่อส่วนตรงนั้นนะคะ จะเป็นฝาถังน้ำมัน เอาไว้เติมน้ำมัน น้ำมันดีเซลค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะคะ
อ่า จุดนี้นะครับ
อ่า ช่างเปิดบาร์ลงมาหน่อยค่ะ
อ่า
อ่า บาร์ตัวนี้นะคะ ก็เวลาที่เรามานั่งดื่มนั่ง เอ่ออาจจะมานั่งทานข้าวข้างนอกก็ได้อะค่ะ เอาเก้าอี้แคมป์นะคะ มาวางไว้ แล้วก็เราก็นั่งเอาของมาวางไว้แล้วก็นั่งกินได้เลย อ่า ช่องต่อไปเลยค่ะช่าง
อ่ะ อันนี้ปิดไว้ก่อนเนาะ ก็ มาดูที่จุดนี้นะครับ ก็อ่าจะเป็น อ่าสายฉีดชำระนะครับ เอาไว้ล้างเท้าล้างมือเวลาก่อนก่อนขึ้นรถนะครับ อันนี้ฉีดน้ำได้เลย น้ำแรงครับแรง
น้ำแรงมากเลย
น้ำแรงมากครับ อ่า อ่า ส่วนต่อมาจะเป็นตัวนี้จะเป็นช่องเอาไว้ระบายลมแอร์คอยร้อนนะครับ อ่า เวลาถ้าจอดจอดรถอยู่ เราอยากเปิดแอร์ให้เพื่อทำความ อ่า ให้มันเย็นเร็วขึ้น ระบายความร้อนได้เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ
ณจุดนี้
ส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องเติมน้ำ เอาไว้สำหรับเติมน้ำดีเข้าค่ะ อ่า อันนี้ก็จะมีบันไดนะคะ บันไดปีนขึ้นไว้ดูบนหลังคาแบบว่าบนหลังคานี่จะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่นะคะ ตัวนี้ อ่า อ่า ตรงนี้ ช่าง อ่ะ รีวิวขาค้ำให้หน่อย แข็งแรงไหม
อ่า
ใช้งานง่ายหรือเปล่า
ขาค้ำเนี่ย ของเราออกแบบมาใหม่ เป็นเป็นรุ่นใหม่แบบใหม่
อืม ผู้หญิง
ซึ่ง มันจะเป็นเหมือนเท้าช้างเลยตัวนี้
อืม แข็งแรงไหมช่างลองลองโยกรถให้หน่อย
แข็งแรงมาก คือแบบ
อ่า
โยกรถก็ไม่
แน่นเลย
ไม่ไหวครับ ไม่ไหว
อ่า แน่นขาแข็งแรง
อ่า
อ่า
ไม่ไหวติงเลย
เดี๋ยวช่างเปิดดูช่อง service เลยค่ะ
อ่า ส่วนตรงนี้จะเป็นสุขภัณฑ์นะครับ สุขภัณฑ์ของเราจะเป็นแบบ อ่า สามารถถอดออกมาแล้วก็ สามารถเอาไปทิ้ง ตาม อ่า ที่บ้านเรา หรือว่าที่สาธารณะที่เขามีห้องน้ำ
ตามปั๊มตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เอาไว้ทิ้งนะครับ
สามารถเอาไปเทได้เลย แล้วก็เอาน้ำยาดับกลิ่นนะคะ เทลงไปได้เลย ค่ะ ช่องต่อไปค่ะ
ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นช่องเอาไว้ service
อื ม เอาไว้ service แอร์
พวกคอยร้อนนะครับ เอาไว้พวก อ่า สำหรับ ทำความสะอาดเออะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่องต่อไปค่ะช่าง
อ่า ช่องนี้นะครับจะเป็นช่องปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำเราย้ายมาไว้ด้านล่าง
อ่า ระบบน้ำเราจะย้ายลงมาไว้ด้านล่างทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะพื้นที่การใช้สอยด้านบนจะได้มีเยอะขึ้นกว้างขึ้น ค่ะ ค่ะ ช่องนี้เหรอคะ
ส่วนช่องนี้นะครับจะเอาไว้ อ่า ไว้ใส่ของหรือว่าขาค้ำเท้าช้างของเราอ่ะ
อืม อ่า
สามารถเอามาไว้ที่นี่ได้เลย
ขาค้ำท้าย ขาค้ำท้ายเอามาวางไว้ตรงนี้ได้พอดีเลยนะคะ
ครับ
อ่า อันนี้ความยาวจากหัวรถถึงท้ายรถจะอยู่ที่ห้าเมตรแปดสิบเซนนะคะ ความสูงไม่เกินสามเมตรค่ะ อ่า ช่าง เดี๋ยวช่างพาดูข้างในเลยนะคะ
ได้เลยครับ
อ่า
อ่ะ
อันนี้ตู้อะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นตู้เอาไว้รองเท้านะครับ
โอ
เป็นเป็นชั้นวางรองเท้า
้เป็นชั้นใส่รองเท้าของผู้หญิงนะคะ
ครับ
โอ้ สวยมากเลยอ่ะ นี่ไม่ต่ำกว่าสิบคู่นะคะ อ่า อ่า ก็พาดูหน่อย
อ่า ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ
อู้
กว้างมาก
อันนี้คือจะเป็นโทนชมพูนะคะ เพราะว่าลูกค้าคนนี้ชอบสีชมพูมาก โอ้ตู้เสื้อผ้าน่ารักมากเลย
แล้วด้านล่างด้านล่างจะเป็นลิ้นชักนะครับสองชั้น
โอ้ ลิ้นชักสองชั้นให้นะคะ
อ่า ครับ
โอ้ใส่ของได้เยอะมากเลยคันนี้ ค่ะในส่วนของตัวเคาน์เตอร์นะคะ ก็จะมีช่องใส่ตู้เย็นไมโครเวฟแล้วแล้วเราก็ทำเป็นลิ้นชักให้อ่าช่างก็เปิดให้ดูหน่อยค่ะว่าลิ้นชักเรา อ่า
อ่า
เก็บของได้เยอะไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงพวกถ้วยจานชามสามารถเก็บได้เลย
เป็น เป็นสองชั้นนะ
แล้วก็ส่วนของตู้เย็นกับไมโครเวฟอันนี้ลูกค้าจะเป็นคนนำมาให้เรานะคะ อ่าหน้าหน้าหน้า top เคาน์เตอร์หน้า top เคาน์เตอร์ก็จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อน อ่าแล้วส่วนช่องตรงนี้ล่ะคะอันนี้คือช่องอะไรเอ่ย
ตรงนี้จะเป็นพวกระบบ ไฟครับ
อ่าระบบแบตเตอรี่นะคะลูกค้าก็จะเอาระบบแบตเตอรี่มาเก็บไว้ตรงนี้
เอ่อระบบแบตเตอรี่ ครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนของมันเลยนะคะ อ่าปิดได้เลยค่ะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ช่องเก็บของนะครับ สามารถเปิดค้างได้เลย
อืม ช่อง
สามบานนี้สามารถเปิดค้างได้หมดเลยครับ
อ่าช่องเก็บของฝั่งนี้จะมีสามบาน
อ่า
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 ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะมีอีกสองบาน
ตอนนี้ก็เหมือนกัน นะครับ
อ่าที่เก็บของคันนี้เยอะแยะเลย อ่าอันนี้ก็จะเป็น Air Daikin Inverter เก้าพัน บี ที ยู ให้นะคะอันนี้ทางร้านมีให้ค่ะส่วนทีวีลูกค้าก็ต้องนำมาให้ทางร้านติดตั้งให้เหมือนกันค่ะ ส่วนในตัวหลอดไฟของเรานะคะเราจะแยกเป็น สวิตช์ละดวงให้เลยคือสวิตช์แยกต่างหากแบบ เวลาเรานอนตอนกลางคืนนะคะเราอยากจะเปิดแค่ดวงเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถปิดเปิดได้ตรงนั้นเลยจะได้ไม่ต้องลุกไปหาที่เปิดยากเลยนะคะ เราแยกไว้ให้ทุกจุดเลยค่ะ อ่าในส่วนนี้ก็จะเป็นมุ้งจีบนะคะมุ้งจีบเปิดออกแล้วเราก็สามารถเปิดหน้าต่างบานกระทุ้งออกได้เลย อ่าโอ้ย รับแสงรับลมเต็มที่เลยค่ะ อ่าหน้าต่างบานกระทุ้งนะคะ อ่าช่างก๊อฟปรับเบาะให้ดูหน่อยค่ะว่ามันปรับยากปรับง่ายไหมคะตัวนี้
อ่าส่วน
ผู้หญิงสามารถปรับได้หรือเปล่าเอ่ย
ส่วนโต๊ะตัวนี้สามารถ เก็บพับได้นะครับ ซึ่ง
อ่าหมุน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 ขาโต๊ะออก อ่าพับลงได้เลย
อึ๊บ อึ๊บ
ดึงออกมาได้ง่ายอีกแล้ว แล้วก็มันแข็งแรงนะคะ ผู้หญิงก็กางได้ง่าย นี่กางที่นอนเสร็จแล้วนะคะ ที่นอนนี้จะมีขนาดประมาณเมตรแปดสิบคูณเก้าสิบเซนอ่ะช่างมันมีเอ่อลิ้นชักเก็บของอ่ะช่างดึงออกมาให้ดูหน่อยซิว่ามันสามารถเก็บอะไรได้มั่งช่องใหญ่แค่ไหน โอ้ช่องใหญ่อยู่นะคะ อันนี้สามารถเก็บผ้านวมเก็บหมอนได้เลยตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอะไรก็เก็บได้หมดเลย ตอนนี้เรากางที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะช่าง หาวิธีเก็บให้ดูหน่อย เสร็จภายในกี่นาทีก่อน อ่ะ ตอนนี้เร่งช่าง <laughs> ให้ช่างทำเวลา อ่ะสามารถเก็บเสร็จ อ่ะ เก็บเบาะโซฟาง่ายไหม อ่ะ แป๊บเดียวเองนะคะ ที่จริงไม่ถึงห้านาทีเลยในการเก็บที่นอน ด้านล่าง อ่ะกางโต๊ะหน่อย อันนี้คือเน้นทนทานแข็งแรงใช้งานง่ายเป็นผู้หญิงก็ใช้ได้สบายเลย
ครับ
อ่านะไม่ถึงห้านาทีนะคะในการกางของหัวที่นอนนะคะ
เสร็จเรียบร้อย
อันนี้ช่างก๊อปมากางให้ดูหน่อยค่ะว่ามันกางง่ายไหมเอ่ย
มันง่ายมาก ส่วนตรงนี้จะทำติดไว้เลยนะครับ
อ่า
อ่าตรงนี้จะติดไว้เลย
ติดไว้เลย อ่าแค่เราดึงอ่าเบาะร่องตรงกลางมาเสริมร่องตรงกลางแค่นั้นเอง อ่า อันนี้ก็จะได้ที่นอนประมาณเมตรแปดสิบคูณเมตรแปดสิบนะคะ
อ่า
ก็ถ้านอนสองคนนี่สบายเลยสามคนก็ได้ค่ะ อันนี้ ส่วนบนหัวนะคะก็จะมีหน้าต่างซ้ายขวาให้เปิดรับลมได้เลย ช่างก๊อฟพาดูห้องน้ำหน่อยค่ะ อ่าเป็นบานสไลด์อีกแล้วนะคะ
อ่า
โซนภายในห้องน้ำเครื่องทำน้ำอุ่น อันนี้ลูกค้าซื้อมาให้ทางร้านติดตั้งให้ อ่า เราจะมีพัดลมดูดอากาศ มีกระจก มีโถสุขภัณฑ์ แล้วก็มีอ่างล้างหน้าให้นะคะ มีฝักบัวให้ ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในส่วนของห้องน้ำค่ะ อ่า ห้องน้ำก็จะเป็นโทนชมพูเหมือนเดิมค่ะ